สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านนะคะ มือนี้นะคะ กาสิมาเฮ็ดเลข กำลังวันเนาะพี่น้องเนาะเปรียบเทียบกับเลขสูตรนะคะ อัน ที่อนุลงให้เบิ่งรอบก่อนนะคะพี่น้องเนาะมัน หนูผัดจับเอาเลขเป็นของวันที่16มีนาเนาะพี่น้องเอา ผัดลงอันให้พี่น้องเบิ่งบ่ถูกเนาะค่ะ ก็เบิ่งให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เอาลงให้เบิ่งใหม่เนาะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
สิไปเจียมผมแอบปากมึงเฮ็ดหยังหอย
ที่ เฮ็ด
มึงเฮ็ดหยังเลย
บ่ถูกนะคะที่เอาลงให้พี่น้อง
มันคือจากหัวแม่ก็เจียมพุ่งออกมาเต็มปาก
เบิ่งบ่ถูกเนาะค่ะ ก็ขออภัย
มา
ในการผิดพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
กะ
ยังพิจารณามีผู้ใดก็จังโทรมา
เฮ็ดขึ้นนะคะ คลิปนี้หนูเฮ็ดขึ้นเพื่อที่สิเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
มันหลายคันอยู่ดอกรถนั่น
เพื่อเป็นแนวทางนะคะในการตัดสินใจ
ออกความอยู่ดอก 5-6 หมื่น 70,000นี่ละ
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นผู้วิเศษเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผู้คำนวณเนาะค่ะ เปรียบเทียบตัวเลขให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใช่ก็ใช่ถ้าบ่ใช่ก็ผ่านไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเอาให้เบิ่งเลยนะคะพี่น้องเนาะสิลงสูตรให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เลข สูตร เทียบ เลข
ข้าใส่รถกันนะ
กำลังวัน
ไปส่งเห็ดส่งเลี้ยงเหรอ
กำลังวันเด้อพี่น้องเด้อ ในวันที่1 เมษายน 63อันคลิปก่อนนี่บ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง ลงเลขให้พี่น้องเบิ่งผิดนะพี่น้องเนาะ ซ
การย่อยเจ้าบ่ดี
ึ่งเลขนะคะพี่น้องซึ่งเลขอ่ะ นี่ อยู่ในสูตรของ สูตรคำนวณนะคะสูตรคำนวณที่เป็น เลขคงที่เลข4นั่นเด้อพี่น้องเด้อที่หนูเอามาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวกดข้ามเด้อพี่น้อง ดูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่ง ในเลขสูตรนั่นนะคะมันก็สิมีตัวเลข0นะพี่น้องเด้อ เลข0เลข1เลข4เลข5เลข8เลข9 <coughs> เอาให้เบิ่งนะพี่น้อง ซึ่งมันสิมาในรูปแบบใดก็รอดูเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งกดข้ามเด้อถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าไม่ชอบก็กดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้ว รอบนี้ของแท้ของจริงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเปรียบเทียบกันเด้อพี่น้อง กับเลขฝันของพี่น้องเด้อ เปรียบเทียบกันหรือพี่น้องชอบตัวไหนก็ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ 0 2 0 4 0 6 0 8 <coughs> ได้ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ หลักศูนย์เด้อพี่น้อง ต่อไปนะคะต่อไปก็เป็นหลักหนึ่งเด้อพี่น้องหลักหนึ่งหลักหนึ่งเลข หลักหนึ่งก็มี 1
มึงบ้า
2นะพี่น้อง
ตัดหญ้าบัดนี้ก็มันก็เป็นสายพาน
1 3
แล้วไอ้เอิ้งตัดหญ้าบ้านมึงสิเป็นสายพาน
1 6 1 8 1 9คือสิชัดเจนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ชัดเจนจังไดก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ใต้YouTube มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใต้คลิปมาเลยเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเลย ถ้าแก้ได้ก็จะแก้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลข4เด้อพี่น้อง 0 4 4 2 4 8 4 9ตัวเลขตัวน้อยตัวใหญ่ ก็บอกมาเด้อค่ะชัดบ่ชัดก็บอกกันมา สำหรับเลข5เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลข5เด้อก็0 5 5 2 5 3 5 4 5 9เด้อพี่น้องเด้อ คือสิตัวใหญ่อยู่ดอกเนาะ สำหรับเลข8เด้อพี่น้องโอ้ยลมกับลมเย็นอยู่พี่น้องแต่ว่าหังเป็นจังไดบุ หังเป็นคือฝนสิตกหังบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนก็เป็นฮ้อนๆลมอยู่แต่ว่าหังเป็นลมฮ้อนๆนะพี่น้อง มาเลข8เด้อบัดนี้8 4 8 5 8 7 8 9 8 9โอ้เลขเก้ากับตัวแม่นตัวหัวหน่อยเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อบ่ว่ากัน สำหรับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ9 3 9 4 9 7 9 8พี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง ทุกสิ่งอย่าง เฮ็ดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นผู้วิเศษบ่แม่นผู้ที่ สามารถเฮ็ดให้ อันถูกแบบ จังๆเด้อพี่น้องเนาะ มันก็มีงวดถูกจังๆมีงวดหลุดมีงวด ที่ ผิดพลาดแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นผู้วิเศษบ่แม่นผู้นั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นผู้เฮ็ดแนวทางให้เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ว่ากัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคอมเมนต์ที่ว่า ถ้าเป็นหวัด อิหยังก็เพิ่นว่าถ้าเป็นหวัดนานๆไปหาหมอเด้อระวังโรคโควิดเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณที่เป็นห่วง ขอบคุณที่เป็นห่วง แอดเด้อพี่น้องเด้อ กับ ไข้ขึ้นจักหน่อยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ปวดหัวบ่ปวดหยังก็กินยาเนาะพี่น้องเนาะก็กินยาไปเรื่อยๆก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักตัวใดก็จับจองไปเลยนะคะเด้อลอตเตอรี่ตอนนี้ก็คือสิหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังมีหลายอยู่เพราะว่ามันบ่ทันใกล้ฮอดมื้อเนาะพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ถ้าบ่ชอบก็กดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งเต็มๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ใน เลขที่ ทุกคนมักบ่เนาะพี่น้องเนาะ เขาเลขฝันบ่หรือว่าผู้พี่น้องได้ยินมาจากไสมันตรงกันบ่นะคะพี่น้องเนาะ โอ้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 ยกะล่มนะพี่น้องล่มคักล่มแน่เนาะ ล่มปิวไปแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูในเด้อ มา เอาเบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ สิบอกว่าก็ให้พี่น้องโชคดีมีทรัพย์นะคะโชคดีมีทรัพย์ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้า ถูกแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไป ทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญเพื่อเสริมบารมีให้ครอบครัวท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
ปันได
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ